และนี่คือสินค้าตัวใหม่จาก Milwaukee M สิบสอง Torque Wrench Set ตัวนี้เป็นประแจปอนด์ดิจิทัลไร้สายตัวแรกของ Milwaukee เป็นการผสมผสานระหว่างประแจปอนด์กับ Impact Wrench ซึ่งใช้ในงานขันน็อตและถอดน็อต ตัวนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันจะเป็นรุ่น เอ็ม สิบสอง วัน เอฟ ที อาร์ สิบสอง ขนาดแกน หนึ่งทับสอง นิ้ว และรุ่น วัน เอฟ ที อาร์ สามสิบแปด ขนาดแกน สามทับแปด นิ้วค่ะ ตัวนี้จะมีช่วงแรงบิดนะคะของขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสองร้อยสาม นิวตันเมตร และขนาด สามทับแปด นิ้วอยู่ที่ สิบสามถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ จะมีไฟ แอล อี ดี เสียงและระบบสั่นแจ้งเตือนเมื่อใกล้ถึงระดับ torque ที่ตั้งไว้ ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท itoolmart ดอท คอม ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้ากับสมายและ itoolmart ค่ะ